ช้าก็ต้องไปจ่ายตลาดกว่าจะกลับจากตลาดมาทำของอีก วนอยู่อย่างนี้ เรียบร้อยค่ะปลาร้าสับ มีใครสนใจไหมคะ รับกี่กระปุกดีของต่อ มันเสียเวลาค่ะ แล้วเข้าไปตอบคอมเมนต์ก็คือ ทุกวันกิจวัตรประจำวันของเรา ทำไมมันเหนื่อยจังเลย เหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ พอลูกกลับหอแล้วก็จะอยู่คนเดียวเหงามากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีโทรทัศน์แล้วก็มีโทรศัพท์เป็นเพื่อนนี่แหละ เพื่อนใครอยากกินก็มาเอาไปกินได้นะคะ ปลาร้าสับของเรากระปุกละ10 บาทค่ะ เดี๋ยวหาว่าโฆษณาขายของอีก เรียบร้อยค่ะปลาร้าสับ มีใครสนใจไหมคะ รับกี่กระปุกดีพอลูกกลับหอแล้วก็จะอยู่คนเดียวเหงามากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีโทรทัศน์แล้วก็มีโทรศัพท์เป็นเพื่อนนี่แหละ เราก็เยอะแยะไปหมดวันหยุดไม่เคยได้พักเลย บางทีก็ท้อเหมือนกันนะคะ ไม่มีเวลาลงคลิปเลยถ้ามีก็จะลงพอลูกกลับหอแล้วก็จะอยู่คนเดียวเหงามากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีโทรทัศน์แล้วก็มีโทรศัพท์เป็นเพื่อนนี่แหละ งานหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ทำงานคนเดียวค่ะ ทุกอย่างทำคนเดียวหมดจะได้ไม่เหงาหน่อย พยายามไม่ให้ตัวเองว่างแล้วมันคิดมาก ถ้าไม่ว่างทำงานไปเรื่อยๆสมองเราทำงานเราไม่มีเวลาเช้าก็ต้องไปจ่ายตลาดกว่าจะกลับจากตลาดมาทำของอีก วนอยู่อย่างนี้จะได้ไม่เหงาหน่อย พยายามไม่ให้ตัวเองว่างแล้วมันคิดมาก ถ้าไม่ว่างทำงานไปเรื่อยๆสมองเราทำงานเราไม่มีเวลาเราก็เยอะแยะไปหมดวันหยุดไม่เคยได้พักเลย บางทีก็ท้อเหมือนกันนะคะ ไม่มีเวลาลงคลิปเลยถ้ามีก็จะลง หอมๆค่ะเพื่อนๆ ชิมไหมคะ ลองชิมไหมคะ นะคะ กินจนเบื่อแล้วค่ะ ปลาร้า ดีว่าตู้เย็นเราใช้อยู่คนเดียวไม่มีใครมาใช้ด้วย มีใครกินมั้ย นั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวไปทำงานต่อแล้ว เหนื่อยจังเลย ไหนจะออกตลาดไหนจะไปซื้อของจ่ายตลาดกลับมาก็ต้องรีบมาทำของคนเดียว กินข้าวยังต้อง แทบจะไม่ได้หายใจเลย เรียบร้อยค่ะปลาร้าสับ มีใครสนใจไหมคะ รับกี่กระปุกดีเราวางสเต็ปไปเลยว่าจะทำอะไรก่อน ทำยังไงอะไรยังไง งานเราเยอะ ช่วงไหนว่างก็ทำไป เพื่อนใครอยากกินก็มาเอาไปกินได้นะคะ ปลาร้าสับของเรากระปุกละ10 บาทค่ะ เดี๋ยวหาว่าโฆษณาขายของอีกแล้ว ดีว่าตู้เย็นเราใช้อยู่คนเดียวไม่มีใครมาใช้ด้วย ทำงานมากๆทำพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันพุธเราก็หยุดละหยุดแต่ก็ไม่ได้พักนะคะงานเยอะเหมือนกัน ลูกค้าก็ให้การต้อนรับอยู่ปลาร้าแต่อย่างอื่นมันเงียบค่ะ หอมเครื่องมากเลย สวัสดีค่ะมาทำวันนี้มาตักปลาร้าสับใส่กล่องเล็กๆอะค่ะ เอาไว้ขายนะเพื่อนทั้งเหนื่อยทั้งท้อ ขายของก็ลำบากตอนนี้เงียบมากเลย ทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลย มาคิดเรื่องไร้สาระ ทำงานยาวๆไปค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะปลาร้าสับ มีใครสนใจไหมคะรับกี่กระปุกดีทั้งเหนื่อยทั้งท้อ ขายของก็ลำบากตอนนี้เงียบมากเลย ทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลย ของต่อมันเสียเวลาค่ะ แล้วเข้าไปตอบคอมเมนต์ก็คือ หอมๆค่ะเพื่อนๆ ชิมไหมคะลองชิมไหมคะ นะคะกินจนเบื่อแล้วค่ะ ตอนกลางคืนไม่มีลูกค้าน่ะเข้าไปตอบได้ เสร็จแล้วค่ะกรอกปลาร้าแค่นี้พอ ไม่ได้ขายของนะ ให้เพื่อนๆดูอันนี้คือ10 บาทค่ะเพื่อนๆอยากบ่ค่ะมาเอาไปกินได้ค่ะเด้อใครอยาก แจ่วบองค่ะพอลูกกลับหอแล้วก็จะอยู่คนเดียวเหงามากเลยค่ะเพื่อนๆก็มีโทรทัศน์แล้วก็มีโทรศัพท์เป็นเพื่อนนี่แหละ หอมๆค่ะเพื่อนๆ ชิมไหมคะลองชิมไหมคะ นะคะกินจนเบื่อแล้วค่ะ งานเราเยอะ ช่วงไหนว่างก็ทำไป เราวางสเต็ปไปเลยว่าจะทำอะไรก่อน ทำยังไงอะไรยังไง แซ่บๆค่ะแซ่บๆ ทำเป็นคลิปยาวหน่อยเนาะ เช้าก็ต้องไปจ่ายตลาดกว่าจะกลับจากตลาดมาทำของอีก วนอยู่อย่างนี้ไหนจะออกตลาดไหนจะไปซื้อของจ่ายตลาดกลับมาก็ต้องรีบมาทำของคนเดียว กินข้าวยังต้อง แทบจะไม่ได้หายใจเลย ดีค่ะมาทำวันนี้มาตักปลาร้าสับใส่กล่องเล็กๆอะค่ะ เอาไว้ขายนะเพื่อน ดีค่ะมาทำวันนี้มาตักปลาร้าสับใส่กล่องเล็กๆอะค่ะ เอาไว้ขายนะเพื่อน เรียบร้อยค่ะปลาร้าสับ มีใครสนใจไหมคะรับกี่กระปุกดีจะได้ไม่เหงาหน่อย พยายามไม่ให้ตัวเองว่างแล้วมันคิดมาก ถ้าไม่ว่างทำงานไปเรื่อยๆสมองเราทำงานเราไม่มีเวลา อันนี้คืองานจะได้ไม่เหงาหน่อย พยายามไม่ให้ตัวเองว่างแล้วมันคิดมาก ถ้าไม่ว่างทำงานไปเรื่อยๆสมองเราทำงานเราไม่มีเวลา ไม่ขายเยอะขายได้หลายอย่างผสมผสานกันอันนี้เข้าตู้เย็นค่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวกลิ่นมันออกใส่อย่างอื่นกลิ่นมันแรงมากเลย รัวๆแล้ววันไหนลงคลิปน้อยคือเวลาไม่มีเลย พอลงไปแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไปนานก็ไม่ได้อีก ก็ต้องรีบออกมาทำ เราวางสเต็ปไปเลยว่าจะทำอะไรก่อน ทำยังไงอะไรยังไง ทั้งเหนื่อยทั้งท้อ ขายของก็ลำบากตอนนี้เงียบมากเลย ทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลย ของเราค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะมีหน้าที่ของใครกินมัน นั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวไปทำงานต่อแล้ว เหนื่อยจังเลย ค่ะเดี๋ยวส่งให้ โอเค ปิดมือเต็มค่ะเดี๋ยวส่งให้ โอเค ปิดมือเต็ม ไม่ขายเยอะขายได้หลายอย่างผสมผสานกันอันนี้เข้าตู้เย็นค่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวกลิ่นมันออกใส่อย่างอื่นกลิ่นมันแรงมากเลย รัวๆแล้ววันไหนลงคลิปน้อยคือเวลาไม่มีเลย พอลงไปแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ไปนานก็ไม่ได้อีก ก็ต้องรีบออกมาทำ เรียบร้อยค่ะปลาร้าสับ มีใครสนใจไหมคะ รับกี่กระปุกดีทุกวันกิจวัตรประจำวันของเรา ทำไมมันเหนื่อยจังเลย เหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ งานหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ทำงานคนเดียวค่ะ ทุกอย่างทำคนเดียวหมด หอมๆค่ะเพื่อนๆ